อู้ยบ่เคียงตา
สวัสดีครับ
เคียง
สวัสดี
นี่มันใส่โคกอยู่ของบ่แซ่บบ่นัว
ฮะ
ของบ่แซ่บบ่นัวนี่มันใส่โคกอยู่
สวัสดีครอบครัวของโก้หวานเจี๊ยบนะครับ แล้วก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสปปปปปปปสปปลาวด้วยนะครับเด้อ
เหล้าเลยบัดนี้คือมันจะไปได้กินเหล้า
เอ้ามือลิ้นเขาไปคุยโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ถ่ายตัว
เอากันลิ้นให้บ่ได้บ่
ฮะ
ก็ไปเอาลิ้นมันอยู่ลิ้นอยู่ในแก้วได้บ่ได้ติ
ใส่ตากล้องไปลิ้นเขากำลังเปิดหัวคลิปอยู่
เนี่ย นี่ก็เปิดแล้วสวัสดีครับมื้อนี้เปิดกล้องแล้วนะครับ เอาเราวะ
เดี๋ยวมื้อนี้นะครับมื้อนี้เราสิมาให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะครับ ทำกับข้าวจริงๆ เดี๋ยวเขาแลงนะครับเพราะว่าวันนี้เลิกงานมาก็ค่อนข้าง บ่ดึกดอกครับ
6 โมงแลง
6 โมงแลง แต่กว่าที่เราเขาได้ก็2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
นั่งกินเหล้ากัน
นั่งกินเหล้ากัน เจ้าสิบอกหาสิแตกจังวะ
เอากับความจริงของเขาเจ้าได้ยินนี่
เดี๋ยวเขาเคยเป็นข่าวอีกนี่
ฮะ นี่
เดี๋ยวเขาเคยเป็นข่าวอีก
ข้าวอย่างข้าวกินนั่น
ไอ้เจ้าต้าแทงไอ้เจ้าโก้
ตายโคโล
เหตุทะเลาะกันเรื่องทำกับข้าวด้วย บ่ได้อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหมูแดดเดียวผมนะครับ
บ่แซ่บบ่กินบ่ต้องซื้อ
ลึกทิ่ม โอ้ โคตรเซ็งว่ะ
เอาเงินบิวบองมาบ่ คุกกี้หยัง
เอาทิม เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาลองทอดกันเบิ่งนะครับ จิทอดแค่3 นาทีพอนะพี่
หึ
3 นาทีพอ
อเมริกา
เขาสิจับเวลาเอาไง
มีแต่แผล
ฮะ
อเมริกาไม่มีแต่แผล
อันนี้คือเมียน้อย
เดี๋ยวบ่แม่นเลยเรื่องการเฮ็ดการเรื่องงานหมด
อ๋อ มีแต่การมีแต่งานนะครับกับหลังจากเลิกงานกลับมานะครับทุกคนมื้อนี้ก็ มาเที่ยวเขากันนะครับ
แนวมันร้อนเนาะเฮ็ดกับแอร์มันก็ร้อนมันก็ดาบ
แล้วเป็นช่างแอร์ในตำนานไหมเนี่ย
บ่ อ้อมคนฮักเมียเอ้ยฮักลูก
ฮะ
ฮักลูก
อู้ออกปากเองเลยนะบางอย่าง เชี่ย เหล้าหก เหล้าหกก็ไปเทใหม่ดิ เกิดอะไรเยอะแยะ
เหล้าหก
ก็เยอะแยะ เราก็กินกันอยู่แค่นี้ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาติดตามเบิ่งนะครับว่าเมนูของเรา มันจะออกมาเป็นแบบไหนบ้าง โอ้ยบอกแล้วก่อนอีกทีก็ ตามจอครับพี่น้อง อ้าย หวานเจี๊ยบ กินเหล้านะครับไม่สนับสนุนนะครับ เด็กและเยาวชนเด็กและเยาวชนนะครับ สู้อย่าพากันนั่งวงกันกินเหล้าเด้ออยู่บ้าน <laughs> คิดพ้อเจ้าของ ตั้งวงกินเหล้าแต่น้อยๆเลยไง เอายกก่อนเอาให้ FC เราได้เบิ่งแหน่
ผู้ใดเฮ็ดเหล้าเหี่ยมื้อนึงต้องเสียขวดใหญ่หนึ่ง
โอ้ซั้นเหี่ยแค่แก้วเดียวแล้วเสียขวดใหญ่
ใช่
บ้าหรือบ่
ผู้อื่นเขาก็เฮ็ดเหี่ยบ่ มันเป็นเรื่องใหญ่ในวงเหล้าเดะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเว้า อย่าพึ่งเว้า บ่ต้องเว้า
เออ
เออเว้าได้บ่เถียง
เออ
บ่เถียงตอนนี้
เออเพราะว่าเฮ็ดเหี่ยแล้วเดะ
ปุ๊บ ไม่ใช่เพราะ
ใช่
นี่ ยอมรับยอมรับอะ ยอมรับไปก่อน สแต็กเราพร้อมม่วนไปพร้อมหมดนะ
กี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
บึ้ยน้องใบ้
มันบ่เคยตัวเนาะ
เอาบ่ ผมมันบอกบ่ได้เนาะ
กี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
เบิ่งนะครับมื้อนี้อาจจะเป็นว่ากันโรยๆเพลียๆหน่อยเด้อครับเด้อ
นะครับพริกใส่3เม็ด
อ๋อสามอย่าง
พริกใส่ 3เม็ด
สามอย่าง สามเม็ดหัวก็จะเอาโพดนี่ เอาเฮามาเข้าเรื่องดีกว่า
น้ำตาลนะครับผู้ใดบ่มักหวานก็ใส่หน่อยๆเพราะว่าผมบ่มักหวานแต่ผมน่ะติดหวาน
แต่ผมติดคุณนะถ้าคุณรักผม
ผมก็ติดนี้
ไม่พูดต่อ
โป่ง
ใส่น้ำมันหมูลงไปนะครับ
ขาดไปแล้ว ชีวิตเรา ขาดปลาแดกคือขาดใจ ต้องเข้ากันละปลาแดกขวดนี้กูว่า
ใช่
กับน้ำมันหมู
ทำทุกวันเลย ตำทุกมื้อนะครับ
บอกว่าเพิ่งได้ตำสองมือนี่นะ
คลิปต่อไปก็สิไปตำนี่แหละ สูระวังไว้นะผู้สาวนะสูระวังไว้นะอย่าคำว่าได้แกล้งนี่นะ เขาตำสูนะ <laughs>
ตายหมดเด้
เอาเด้อสูระวังไว้เด้อ
ได้เลี้ยง
อย่าเข้ามาเด้อ อันนี้ก็ใส่บัก
อย่าเรียน
ลงไป
น้าว
มะนาวก็สิมะนาวแบบตาม
มะนาวตั้งเมื่อคืนนี้
ใช่
เฮ้ยมื้อก่อนมะนาวมื้อก่อน เฮ้ยมื้อก่อนล่ะใช่มื้อคืน
มื้อใดก็อย่ามันดอกเอาว่าแต่ใส่แล้วมันส้ม บ่ต้องไปดูหลายดอก เมื่อย
อื้อหือ
ทั้งขี้มือและขี้เล็บ
บอกเลยคำเดียว
สกปรกชิบหาย
เอียง
ถ้วยเอามาใส่อั่น
สวยไข่แม่สัว
ขยะ เอาถ้วยมาใส่ขยะนี่นะ
ใช้ขยะอยู่ไสนะ
เอาขยะอิหยังเจ้าแหน่เดี๋ยวก็ใส่เด้ออันนี้
อ๋อนี่ อย่า
<laughs> เป็นพี่ที่ไม่น่าคบนะครับทุกคน อันนี้คือแม่หมูแดดเดียวผมนะครับเด้อ
บ่แซ่บบ่กินบ่นัว
บ่พออีกแล้ว สั่งได้นะครับทุกคน อันนี้คือถุงนี่200กรัมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทอดให้เบิ่งว่าปริมาณมันสิหลายหรือสิน้อยตรงนี้เราบ่ต้องไปสนใจดอกตำบักหุ่งเราบ่สนใจหมูแดดเดียวมันถือว่า นะครับ
ว่าตำบักหุ่งกูแซ่บวะ
ไหน โดนขิงไปอีกหนึ่งเรื่อง มาใส่เส้นลงไป
เอาหมดเลยมันขึ้นก็ตำ <laughs> เบิด ตำมันได้ก็หมดบัดนั้น ใส่ว่าจะกินตำข้าวปุ้น
มันเมื่อยแหละพี่เอ้ยมื้อนี้ก็เลย
มันบ่มีอะไรหรอกมันขี้คร้าน
มันบวกกับฝนตกแหน่ก็เลยขี้คร้าน ก็อยากสูบยา
ก็บอกเขาไปตรงๆว่าขี้คร้าน
อยากสูบยาแหน่ก็ ฟ้าวแหน่จักหน่อยหนึ่ง
เบิ่ง ยัวขึ้นมาเบิ่งสีนี่กูบ่า
เบิ่งไว้เด้อ
หอม
เบิ่งไว้เด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เจ้าบอกให้กูไปตำขายเลย
ฮะ
เจ้าบอกกูไปตำขายหลายคนเลย
อีหลีนี่
แต่ขายบ่ได้หรอก
ตำมานี่ตำแล้วก็เอานี่ทิ่มแล้วก็เอาโคขาย เนาะ
เจ้าบอกว่ามีแต่ลุกทุนว่าขาทั้งแถมทั้งแจก ว่าถือเหล่าขวดหน่อยมาขวดหนึ่งทั้งแถมทั้งแจกแล้วกูบอกได้คำเดียว
บ่น่าเฮ็ดธุรกิจเนี่ย ล่มจม ที่ธุรกิจนี่น่าเฮ็ดนะครับผมนี่หมูแดดเดียวนะครับทุกคนสั่งได้นะครับหมูสามชั้นแดดเดียวนะครับ
เอา
ติดต่อได้ที่เพจโก้หวานเจี๊ยบนะครับ มา
แถมตำบักหุ่งความเอาไปตำกินเอง
บ่ตำเฮาสิตำเฮาสิซิมให้กิน ที่กินเลย
เอา
เอาซิมตัว
ชิมแหมกูชิมแล้วแซ่บ
ซิมตอนไหนวะ
เนาะ
นั่งอยู่นำกัน
ชิมตอนไหนก็แซ่บตอนนั้น รสชาติเดิม กี่คำกี่คำก็ยังเหมือนเดิม
เผ็ดเค็มเปรี้ยว
หวาน
เจี๊ยบ
จาง
บ่น่ากิน มันสิว่าแซ่บก็ว่าแซ่บนะครับผมเหลือคนหนึ่งอ่ะ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
แต่เบิดคุมื้อ
ก็อย่ามัน
มันมีหยังคลิปพวกผมมีแต่ตำบักหุ่งเลยครับ
บ่ได้ บ่มี
ชีวิตลูกทุ่งเนาะ
บ่มีอวยกันเองหรอกบอกว่าแซ่บก็แซ่บ
บ่แซ่บก็บ่แซ่บแต่หมด
เอาไว้กินได้ก็พอแล้วล่ะ มันก็แซ่บแหละเอา
ขนาดเค็มก็หมด
มันมีบทเรียน
เนี่ย
อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้น
โอ้ยอะไรมันก็บ่ได้รสชาติโพดเว้ยจู ปัดมีเนาะ
อันนี้คือแบบสดๆกันเลยนะครับผมบ่เคยเตรียมบทบ่เคยเตรียมหยังนะครับมาคุยกัน
บ่มีดอกบด
บ่
มีแต่บาท
บท
บาทพยัคฆ์
นี่ครับหน้าตาครับ บทเขาจะไปเขาก็พากันไปเลยนะครับ แล้วก็ คุยกันแค่3คำ4คำครับผู้ใดที่เป็นคนจ่ายผู้ใดที่เป็นคนนั่นทีหลังก็ นั่นน่ะคือบทของผมนั่น ชั่วโมงนั้น
มา
อ่ะนี่ครับหน้าตานะครับเขาเรื่องเลยบัดที่นี้ของแท้เขามาแล้วครับ
เขาเรียงแล้ว
อันนี้คือส้มตำนะครับ เมนูของเราไข่เจียวด้วย เข้าเรื่องเลย
เจียวแบบใด
เอาเจียวก็ใส่หม้อนี่
บ่ใส่กระทะ
ข่อยมันเฮ็ดกับข้าวผิดแปลกผู้อื่นตั๊ว บ่ต้องใส่หม้อ
แก๊สก็บ่ปิด
นี่นะครับ กับหมูแดดเดียวของโก้หวานเจี๊ยบนะครับทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจะมาลองเบิ่งว่า
บ่ต้องไปซื้อแล้วครับ มันได้เปอร์เซ็นต์มันก็ได้ผู้เดียว
อิหยังนี่ เฮาผลิตเอง เฮาย้านหยัง นี่
ว่าได้เปอร์เซ็นต์ก็ได้ผู้เดียวนะ บ่ได้เหล้าบ่ได้หยังดีกว่า
เอาได้ก็เป็นอีกส่วนนี่ เออ กลุ่ม
เหล้าอยู่ไส
ฮะ
เหล้าอยู่ไส
เราออกกันก่อนตอนนี้
บ่ เหล้านี่ตอนนี้อยู่ไส
ฮะ
เหล้าตอนนี้อยู่ไส
โอ้ย พูดอย่างนี้แต่โฆษณาให้นี่ ไปต่อเลยเรา เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าเฮาสิทอดกันนะครับ เอาแค่ 3 นาทีพอ
ตั้งแฟลชจั่งใด กูบ่มีเงินซื้อแฟลช บ่แม่นตำรวจเนาะ บ่แม่นตำรวจเนาะ ไม่ไปซื้อแฟลช แฟลชกับแฟลชฟรี โอ้ ขอโทษครับ หยอก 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 หยอก
ทุก เป็นหยังคือบ่เลือกตำรวจวะ
ว่าไงกับแฟลชไง แฟลชคู่ แฟลชหยังนี่นะ แฟลชหมอ
อืม
รอก่อนครับ
ใช่
มาเบิ่ง
มาเบิ่งนะครับ กับอาหารที่แบบ เคียงคู่กับอาหาร โอ้ เหม็นบ่ เหม็นบ่
มันน่าทอดว่ะ
กินบ่ได้
นี่ กินบ่ได้วะ
บ่เป็นตาซังวะ
อยู่ได้บ่ฮอดอาทิตย์
ฮะ
อยู่ได้บ่ฮอดอาทิตย์
คาวบ่
คาว
นี่นะครับ กับทอดหมูครับ ของโก้แดดเดียวนะ เอ๊ะ ของโก้หวานเจี๊ยบนะครับ หมูแดดเดียวของโก้หวานเจี๊ยบนะครับ เราใช้สามชั้นนะครับ ทำใส่ไปทุกคน ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เห็นเป็นตาแซ่บทุกเจ้ากับลองสั่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
พอ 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 เดี๋ยวต่อไปก่อน แล้วก็กดออกเลย แล้วก็กดออกเลย กดออก พอละ แค่นี้แหละ พอ อย่าไปเบิ่งหลายๆ มันบ่แซ่บ แนวมันบ่แซ่บ อย่ามาเบิ่ง
โอ้ กดออกละ
มันบ่ดี
ลืมไป ถ่ายสองเครื่องนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม
ช่องใหม่เขาบ่ได้เลย
เฟซบุ๊กพี่ชายผมด้วยนะ
เฟซบุ๊กเขาบ่ได้เลย
เก่า ชื่อเดิมนะ
ชื่อเดิมเขาบ่ได้
เล็กตะซอย
เล็กตะซอย ชื่อใหม่ ชื่อใหม่
ชื่อใหม่ยัง
เล็กตะซอย ชื่อเดิมมันสุภาชัยไง
อ๋อ เออ ลืมไป โอเค 3 นาทีนะ นี่นะครับ คือใครจะสั่งเนี่ยกับแกล้มยังสั่งได้นะครับ นี่ กินกับข้าวเหนียวเนาะ ยามมื้อเช้าทอดให้ลูกให้เมียได้กินเนาะ โอ้ แม่งความคิดข้อยคือคิดได้วะ เป็นหยังแต่กี้คือข้อยคือคิดบ่ได้วะ
แต่คนมันติดอยู่เนาะ
ติดหยัง
ติดหมู
โอ้ เล่นข้อยเหลือเกิน พอออกอากาศแล้วเล่นผมทุกอย่างนะครับ
สวัสดิ์แจ๊ดอยู่ในใจ แมนยูในหน้าอก
นี่ แมนซิ
เรา
แมนซิตี้ครับ กูก็รักแมนยูเว้ย เดี๋ยวไปแมนซิตี้ก่อนวันนี้ เอามา เว้าเรื่องหมูเฮาดีกว่านะครับ ตอนนี้
กำลังสิทอดครับ จักกินจั่งใดดอก
45 46
ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ชิ้นบ่ผสม
ใช่ครับ นี่ครับ ตอนน่าจะ เอาง่ายๆว่าข้าวเหนียว 10 บาทจะกินอิ่มอะ
200 กรัมนี่จักบาทนะ
ยังบ่ได้คิดราคาอยู่ เดี๋ยว
200 กรัม มันอยู่ที่ประมาณราคา 70 บาท
เออ เดี๋ยวจั่งว่ากัน อันนั้น
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ากับเพราะว่านั่นแหละ
เดี๋ยวจั่งว่ากัน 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 เพราะว่าเฮายังก็บ่ได้เฮ็ดเต็มตัวอยู่ตอนนี้ แค่อยากเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หน้าตาว่าเฮาตั้งใจเฮ็ดนะครับผม อันนี้คือผลผลิตนะครับ จากที่ว่านั่งกินเหล้ากันทุกมื้อเลย บ่คิดง่ายๆนะที่ว่า คนที่ว่าเขามีตังค์นะ ไปกินกับแกล้ม บ่ต้องสั่งแกร็บ สั่งอันนี้มาปุ๊บ ทอดปั๊บได้กินเลยจั่งซี้นะ
ว่า
เออ
บ่คิดค่าน้ำมันค่าไฟ
เขายังบ่ได้คิดไงแต่ว่าเขาคิดแค่ว่าตอนนี้
โอเค อ๋อ โอเค โอเค
เอาพื้นๆ ไว้ก่อน
อ๋อ
เอาแค่ว่าคนอยากกินนะ
อ๋อ
ที่นี่ของเจ้าเนี่ย ได้เลย
ได้ยัง
ของแกล้มเลยเนี่ย
ปึ๊บ กูตำบักหุ่งแล้ว
เอา อันนี้มื้อนี้มีได้แค่ตำบักหุ่งนะครับ ที่อยู่บ่ได้ขายดอกหมูผม ยังไงก็อย่าลืมฝากช่องน้อยๆของผมเลยนะครับ
อยู่
หวาน
อยู่ว่าไง แข็ง บ่แซ่บ บ่กินดีกว่า
บิวโก้เลยตอนนี้
พี่แจ๊ค
นี่ครับ เพราะว่าเขาใส่หมูสามชั้นนะครับ เผ็ด ชิมหลายก็บ่ได้นะครับ
มันหน่อย
มันหน่อย เนี่ย 200 กรัม มันหน่อยบ่ครับพี่น้องเอ้ย ทุกคนครับ ลองคอมเมนต์กันมานะครับว่า มันจะได้เยอะได้น้อยเวลาทอดเข้าไป แต่ว่าถ้าผมทอดนะครับ เหลี่ยมผมจะเยอะกว่านี้ โอ้โห
เหม็น ฮ้อนบ่
กินบ่ได้
กินเขา กินเลย
กิน
กิน
สวยๆ พี่ เอา ชิมเบิ่ง
จิ้มหยังมันตอนนี้
นี่เนี่ยเขาเฮ็ดให้กินแบบข้าว
เนี่ย
ข้าวเหนียว 5 บาทห่อหนึ่ง
มันฮ้อน มันฮ้อน
ผมนึกถึงอันนี้หมูปิ้งไง เดี๋ยวเฮ็ดตอนใหญ่ๆ ไว้อะ เพื่อเวลาทอดพร้อม บ่ต้องใส่น้ำมัน น้ำมัน เจ้าใส่จานเลยดีกว่า
ถ้วยไข่ปะ ถ้วยไข่ไหม ถ้วยไข่ปะ
ถ้วยไข่ จักติดอีหยังนี่ ถ้วยไข่นี่ เอาอยู่บ่ บ่เอาดอก
จานไข่
เอาจานไปเลยดีกว่า นี่ก็กำลังหาขุมทรัพย์อยู่นะครับทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับ 200 กรัมนะครับ
กินไปแล้ว 2 กรัม
ก็นึกถึงทุกคนนะครับ ที่ว่าอยากได้กับแกล้ม อยากได้หยังครับ ง่ายๆ นี่ทอดไปเลยเนี่ย
ทอด บ่ ถ้าทอดอยู่โคราชบ่ไปดอกเลย ไกล ค่ารถ ค่านั่ง ค่าลา โอ้ย
วันนี้นะครับ
ผู้เดียวซะ
เขาอาจจะให้มาเบิ่งเฮาเฮ็ดกับข้าวนะครับ ตอนเย็นๆ นะครับ
อันนี้ไปเลย กูบ่ไปแล้ว กูอยู่โคราช
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
ทุกคลิปต้องมีบ๊ายบายดิ มื้อนี้นะครับ กับนี่กับข้าวนะครับ อันนี้คือกับข้าวจริงๆ นะครับ ส่วนผมก็เริ่มที่จะตึงแล้วนะครับ เพราะว่ายังไง <laughs> ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ส่วนหมูแดดเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นแค่โปรดักต์ของช่องนะครับ ที่ได้ผลผลิตออกมาจากที่ว่าเขาสแต็กเหล้ากันนะครับ คิดง่ายๆ ว่าเป็นเมนูง่ายๆ ครับ ทอดปุ๊บได้กินปั๊บ ความรู้สึกของผมนะครับ พอทอดปุ๊บ มื้ออื่นเช้าเจ้าก็มีกับข้าวให้ลูกเจ้ากินน่ะ นี่นะครับ ผมคิดง่ายๆ นะครับ ผมคิดเอาแค่นี้นะครับ ที่เป็นตอนใหญ่ๆ ไว้เพราะหยัง กิน
ว่ามันได้กินคำเดียว
ใช่
มันสิอิ่ม ก็กินตอนเดียวเลย
<sighs> นะครับ ฝ่ายขายผมบ่ดีนะครับ บอกบ่ม่วนนะ ตอนนี้จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กับโก้หวานเจี๊ยบด้วยนะครับ ทุกอย่างคือมุมเดิม แต่ทุกอย่างที่เราทำคือความตั้งใจครับ ยังไงก็สวัสดีครับ